ในบ้านหลายหลังความเงียบไม่ได้หมายถึงความสงบ แต่มันคือข้อตกลงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเป็นอากาศที่ทุกคนหายใจร่วมกัน โดยรู้ดีว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เลือกจะทำเหมือนไม่เห็น เพราะความเงียบช่วยรักษาภาพลักษณ์ช่วยประคองความสัมพันธ์ที่เปราะบาง และช่วยให้ผู้ใหญ่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ทำลายสิ่ง ซึ่งพวกเขาสร้างขึ้นมาน้องสาวในบ้านนั้นเรียนรู้ตั้งแต่ยังเล็ก ว่าการถามมากไปคือการดื้อการร้องไห้คือความอ่อนแอ และการพูดเรื่องที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจคือการทำร้ายครอบครัวเธอ จึงเงียบไม่ใช่เพราะไม่มีเสียง แต่เพราะถูกสอนให้กลืนมันลงไป ความเงียบเริ่มต้นจากคำเตือนสั้นๆว่า อย่าพูดให้ใครฟัง จากสายตาที่ทำให้รู้สึกผิดทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าผิดอะไรจากบรรยากาศในบ้านที่เปลี่ยนไป โดยไม่มีใครอธิบายความเงียบกลายเป็นกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ทุกคนปฏิบัติตาม โดยอัตโนมัติแม่ทำเป็นไม่เห็นพ่อทำเป็นไม่รู้พี่ชายทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น และน้องสาวทำเป็นเข้มแข็งทั้งหมดนี้ทำให้ความจริงถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาจนแม้แต่คนที่เจ็บปวดที่สุดก็เริ่มสงสัยตัวเอง เมื่อความเงียบถูกใช้ซ้ำๆมันกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมันบอกเหยื่อว่าเรื่องนี้ไม่ควรถูกพูดถึงมันบอกผู้กระทำว่าไม่มีใครกล้าท้าทาย และมันบอกสังคมรอบข้างว่าทุกอย่างยังเป็นปกติดีบ้านยังยิ้มได้ในวันสำคัญ ยังถ่ายรูปครอบครัวยังหัวเราะในงานเลี้ยงความเงียบทำให้รอยร้าวหายไปจากสายตาคนนอกแต่กลับขยายตัวในหัวใจของคนที่อยู่ข้างใน น้องสาวเริ่มเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในโลกที่เธอไม่อาจอธิบายเธอพูดให้น้อยลงยิ้มให้มากขึ้นทำตัวไม่เป็นภาระ เพื่อไม่ให้ใครต้องตั้งคำถามเธอรับเอาความผิดทั้งหมดมาไว้กับตัวเอง เพราะมันง่ายกว่าการเชื่อว่าคนที่เธอรักทรยศเธอความเงียบ จึงไม่ใช่แค่การไม่พูดแต่มันคือการจัดวางความจริงใหม่ให้ผู้ใหญ่สบายใจ และให้เด็กคนหนึ่งแบกรับน้ำหนักทั้งหมดแทน ในชุมชนรอบบ้านผู้คนมองครอบครัวนี้ ด้วยสายตาชื่นชมพี่ชายเป็นคนดีขยันแม่เสียสละน้องสาวเรียบร้อยไม่มีใครคิดจะมองลึกไปกว่านั้น เพราะความเงียบทำหน้าที่เป็นม่านบางๆที่บังความจริงไว้ได้อย่างแนบเนียนใครก็ตามที่สงสัย จะถูกทำให้รู้สึกว่ากำลังคิดมากเกินไป และถ้าเด็กผู้หญิงเผลอแสดงความไม่สบายใจออกมาคำตอบที่ได้รับมักเป็นการเตือนให้ รู้จักกตัญญูรู้จักอดทน และอย่าสร้างปัญหา ความเงียบยังทำให้เวลาบิดเบี้ยวสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานถูกผลักไปเป็นอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำถูกทำให้ชินชาจนวันหนึ่งเด็กคนนั้นโตขึ้นพร้อมกับบาดแผล ที่ไม่มีชื่อเธอไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร เพราะไม่เคยมีใครตั้งชื่อให้เธอรู้เพียงว่ามันหนักมันตามหลอกหลอน และมันทำให้เธอไม่กล้าเชื่อใจใครความเงียบในบ้านไม่ได้หยุดอยู่แค่ในผนังสี่ด้านแต่มันติดตัวเธอออกไป สู่โลกภายนอก เมื่อใครสักคนพยายามพูดความเงียบก็จะถูกเรียกกลับมาใช้งานทันทีมันมาในรูปของคำขอร้องความโกรธความอับอาย และความกลัวว่าจะเสียหน้ามันบอกว่าเรื่องนี้จะทำลายทุกคนมันย้ำว่าไม่มีใครได้ประโยชน์จากความจริงมันกดทับเสียงของเหยื่อจนบางครั้งเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นยังมีอยู่หรือไม่ความเงียบ จึงไม่ใช่เพียงการปกปิดแต่เป็นการควบคุมเป็นโครงสร้างที่ทำให้การทรยศดำรงอยู่ได้อย่างยาวนาน ในที่สุดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของความเงียบไม่ใช่การที่คนอื่นไม่รู้ แต่คือการที่เหยื่อถูกบังคับให้ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ทุกลมหายใจ ต้องแลกมาด้วยการฝืนใจ ทั้งที่ทุกความสัมพันธ์ถูกกรองผ่านความระแวง ทั้งที่ความทรงจำบางช่วงถูกล็อกไว้ในมุมมืดความเงียบ จึงกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีเลือดแต่เจ็บลึก และถูกส่งต่อจากวันหนึ่งไปสู่อีกวันหนึ่งอย่างไม่สิ้นสุด บาดแผลที่มองไม่เห็นไม่เคยประกาศตัวว่ามันอยู่ตรงไหน แต่มันซึมเข้าไปในวิธีคิดในการหายใจ และในความสัมพันธ์กับโลกทั้งใบน้องสาวคนนั้นตื่นขึ้นทุกวันพร้อมคำถามที่ไม่มีใครถามเธอออกเสียงว่าเธอผิดตรงไหนทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับเธอ และถ้าเธอเป็นคนดีกว่านี้มันจะไม่เกิดหรือไม่ความเจ็บปวดไม่ได้มาในรูปของรอยฟกช้ำแต่มาเป็นความแน่นในอกความกลัวที่ไม่มีชื่อและความอับอายที่ไม่รู้ว่าควรซ่อนอย่างไร การโทษตัวเองเริ่มต้นอย่างเงียบๆจากคำพูดของคนรอบข้างที่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแต่ซ้ำเติมโดยไม่รู้ตัวคำเตือนให้ระวังตัวคำสอนให้เป็นเด็กดีคำเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดูไม่เคยมีปัญหาคำถามว่าทำไมถึงไม่ปฏิเสธทำไมถึงไม่หนีทำไมถึงไม่บอกใครเร็วกว่านี้ทุกคำถามกลายเป็นหลักฐานในศาลที่เธอเป็นทั้งจำเลยและผู้พิพากษาในคนเดียวกัน เธอเรียนรู้ที่จะเฝ้าดูตัวเองอย่างเข้มงวดตรวจสอบทุกการกระทำย้อนคิดทุกวินาทีว่าตอนไหนที่เธอพลาดความทรงจำถูกตัดต่อซ้ำๆจนภาพบางช่วงบิดเบี้ยวเธอจำได้ชัดเจนถึงความกลัวแต่กลับจำไม่ได้ว่าความผิดอยู่ตรงไหนความสับสนนี้ทำให้การโทษตัวเองดูสมเหตุสมผลกับว่าเชื่อว่าคนที่เธอรักทำร้ายเธอโดยไม่มีข้ออ้างบาดแผลที่มองไม่เห็นยังทำให้ร่างกายตอบสนองก่อนเหตุผลหัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดินมือเย็น เมื่อประตูปิดดังเกินไปการหลับกลายเป็นสนามรบที่ฝันร้ายย้อนกลับมาโดยไม่เตือนเธอตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกผิดที่ยังคงค้างทั้งที่ไม่มีใครกล่าวหาในห้องนั้นความรู้สึกผิดกลายเป็นภาษาหลักของอารมณ์เป็นคำอธิบายเริ่มต้นสำหรับทุกความไม่สบายใจ ในสังคมที่ยกย่องความอดทนการเงียบถูกตีความว่าเป็นความเข้มแข็งน้องสาว จึงพยายามสวมบทบาทนั้นให้แนบเนียนเธอหัวเราะเมื่อควรหัวเราะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อพิสูจน์คุณค่าและยอมรับภาระเกินกำลังเพราะเชื่อว่าการเหนื่อยล้าจะช่วยกลบเสียงในหัวแต่ยิ่งพยายามดีเท่าไรเสียงโทษตัวเองยิ่งดังขึ้นเพราะมันตั้งเงื่อนไขใหม่อยู่เสมอว่าเธอยังดีไม่พอเมื่อมีใครแสดงความห่วงใยเธอกลับรู้สึกไม่สบายใจราวกับกำลังหลอกลวงคนอื่นให้เห็นภาพที่ไม่จริงเธอกลัวคำถามที่ตามมากลัวสายตาที่เปลี่ยนไปและกลัวว่าจะถูกตัดสินว่าอ่อนแอความกลัวเหล่านี้ ทำให้เธอถอยห่างจากความช่วยเหลือทั้งที่ต้องการมันมากที่สุดการโทษตัวเองจึงทำหน้าที่เหมือนกำแพงปกป้องเธอจากความเสี่ยงแต่ก็ขังเธอไว้ในความโดดเดี่ยว บาดแผลที่มองไม่เห็นยังบิดเบือนความรักเธอสับสนระหว่างการถูกใส่ใจกับการถูกควบคุมระหว่างความใกล้ชิดกับอันตรายเธอเฝ้าถามตัวเองว่าเส้นแบ่งอยู่ตรงไหนเพราะครั้งหนึ่งเส้นนั้นเคยถูกลบไปโดยที่เธอไม่ทันรู้ตัวความไม่แน่ใจนี้ทำให้เธอระแวงทั้งต่อผู้อื่น และต่อสัญชาตญาณของตัวเองการโทษตัวเองจึงกลายเป็นคำอธิบายง่ายๆสำหรับทุกความลังเลเมื่อเวลาผ่านไปความผิดที่เธอแบกไว้หนักขึ้นไม่ใช่เพราะเรื่องราวเปลี่ยนไปแต่เพราะมันสะสมคำพิพากษาใหม่จากทุกปฏิกิริยาของโลกคำว่าอดีตไม่เคยอยู่ข้างหลังอย่างแท้จริงมันแทรกอยู่ในทุกการตัดสินใจในทุกความเงียบที่เธอเลือก และในทุกคืนที่เธอพยายามเชื่อว่าพรุ่งนี้จะเบาลงทั้งที่ภายในยังคงถามซ้ำๆว่าถ้าเธอไม่ผิดแล้วทำไมเธอถึงรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา การลุกขึ้นพูดความจริงไม่ใช่ช่วงเวลาที่เกิดจากความกล้าหาญล้วนๆแต่มันเกิดจากความเหนื่อยล้าที่สะสมจนความเงียบไม่อาจรับน้ำหนักได้อีกต่อไปสำหรับน้องสาวคนนั้นการตัดสินใจพูดไม่ได้เริ่มจากเวทีใหญ่หรือคำประกาศชัดเจนแต่มาจากคืนธรรมดาที่เธอนั่งอยู่ลำพัง และรู้สึกว่าถ้ายังเงียบต่อไปเธออาจสูญเสียตัวเองไปตลอดกาลความจริงที่เคยถูกกดไว้แน่นเริ่มเคาะจากข้างในไม่ใช่ด้วยเสียงดัง แต่ด้วยความเจ็บที่ไม่ยอมจาง แรงกดดันของสังคมทำให้การพูดความจริงดูเหมือนการทรยศอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่การทรยศต่อผู้กระทำแต่เป็นการทรยศต่อครอบครัวต่อภาพลักษณ์ต่อความสงบที่คนอื่นเชื่อว่ามีอยู่คำเตือนเริ่มดังขึ้นแม้ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอเปิดปากเธอรู้ดีว่าจะมีสายตาที่เปลี่ยนไปคำถามที่ไม่เป็นธรรมและความสงสัยว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกทำไมถึงปล่อยให้มันนานขนาดนี้ความกลัวไม่ได้อยู่แค่เรื่องผลลัพธ์แต่รวมถึงกระบวนการทั้งหมดการต้องเล่าเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าการต้องใช้ถ้อยคำอธิบายสิ่งที่แทบไม่มีภาษาไหนรองรับการต้องทำให้ความเจ็บปวดกลายเป็นเรื่องเล่าเชิงเหตุผล เพื่อให้คนอื่นเข้าใจความจริงไม่ได้ออกมาทั้งก้อนมันหลุดออกมาทีละประโยคพร้อมน้ำตาพร้อมการหยุดหายใจพร้อมความรู้สึกผิดที่ยังคงแทรกอยู่แม้ในช่วงที่เธอกำลังพูดเพื่อปกป้องตัวเอง เมื่อเรื่องราวเริ่มถูกเปิดเผยปฏิกิริยาของสังคมก็หลากหลายบางคนยื่นมือมาโดยไม่ถามอะไรบางคนตั้งคำถามราวกับกำลังตรวจสอบความน่าเชื่อถือบางคนเลือกเงียบเพราะไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องและบางคนปกป้องผู้กระทำด้วยเหตุผลเดิมๆว่าเป็นคนดีเป็นคนในครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวเสียงเหล่านี้ถาโถมเข้ามาพร้อมกันทำให้การยืนหยัดกับความจริงกลายเป็นการทรงตัวอยู่กลางพายุน้องสาวต้องเผชิญกับการถูกนิยามใหม่จากสังคมจากเด็กเรียบร้อยกลายเป็นคนที่สร้างปัญหาจากผู้เงียบงันกลายเป็นผู้พูดเสียงดังเกินไปเธอถูกคาดหวังให้เล่าอย่างสงบให้เจ็บอย่างเหมาะสม และให้หยุดเมื่อสังคมเริ่มอึดอัดการลุกขึ้นพูดจึงไม่ใช่เพียงการล่าอดีตแต่เป็นการต่อรองพื้นที่ในการมีอยู่ของตัวเองในปัจจุบัน กระบวนการยุติธรรมไม่ได้มีแต่เอกสารและขั้นตอนแต่มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่สวนทางกัน ความหวังว่าความจริงจะได้รับการยอมรับความกลัวว่าจะไม่ถูกเชื่อความเหนื่อยล้าจากการรอคอย และความเจ็บปวดเมื่อถูกถามคำถามที่ทำให้รู้สึกเหมือนต้องพิสูจน์ความทุกข์ของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าเหมือนต้องแลกด้วยพลังชีวิตจำนวนมากท่ามกลางแรงกดดันนั้นยังมีช่วงเวลาสั้นๆที่เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างการที่มีคนฟัง โดยไม่ขัดการที่มีใครสักคนพูดว่าเธอไม่ผิดการที่เรื่องราวของเธอ ทำให้คนอื่นเริ่มตั้งคำถามกับความเงียบที่เคยยอมรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ลบความเจ็บปวดแต่ช่วยยืนยันว่าการพูดของเธอมีความหมายมากกว่าตัวเธอเองการลุกขึ้นพูดความจริงจึงไม่ใช่เส้นชัยแต่มันคือการเปิดประตูสู่พื้นที่ที่ไม่แน่นอนพื้นที่ที่เธอต้องเรียนรู้การยืนอยู่กับทั้งความกลัว และศักดิ์ศรีในเวลาเดียวกันต้องยอมรับว่าบางคนจะหันหลังให้และบางคนจะเดินเข้ามาใกล้กว่าเดิม ความจริงอาจไม่เปลี่ยนใจทุกคนแต่การพูดของเธอได้ทำลายข้อตกลงเงียบๆที่เคยปกป้องการทรยศ และทำให้สังคมไม่อาจแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้เหมือนเดิม การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการลืมแต่เริ่มจากการยอมรับว่าความทรงจำยังอยู่ และมันไม่จำเป็นต้องหายไปเพื่อให้ชีวิตเดินต่อได้น้องสาวคนนั้นค่อยๆเรียนรู้ว่าการมีชีวิตอยู่กับบาดแผลไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนทุกวันเธอหยุดถามตัวเองว่าจะกลับไปเป็นคนเดิมได้อย่างไร และเริ่มถามว่าเธอจะเป็นคนใหม่ที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นได้หรือไม่การเยียวยาจึงไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นวงกว้างที่ต้องเดินวนกลับมาเผชิญหน้าอารมณ์เดิมซ้ำๆด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยการให้อภัยตัวเองเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเพราะมันขัดกับเสียงโทษตัวเองที่คุ้นเคยมานานเธอค่อยๆแยกแยะว่าอะไรคือความรับผิดชอบของเธอ และอะไรคือภาระที่ถูกโยนมาให้โดยไม่ยุติธรรมเธอเรียนรู้ที่จะพูดกับตัวเองด้วยภาษาที่ไม่รุนแรงลดการตัดสินลดการเร่งรัด และยอมให้ความอ่อนแอมีที่ยืนการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการบอกว่าอดีตไม่สำคัญแต่เป็นการบอกว่าคุณค่าของเธอไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ ในกระบวนการเยียวยาร่างกายและจิตใจเริ่มส่งสัญญาณที่ต้องรับฟังเธอสังเกตการหายใจการตึงของกล้ามเนื้อ และอารมณ์ที่เปลี่ยนไปโดยไม่ตัดสินว่าดีหรือแย่การดูแลตัวเองกลายเป็นกิจวัตรเล็กๆที่มีความหมายเช่นการเขียนบันทึกการเดินในที่ที่รู้สึกปลอดภัยการยอมพักเมื่อเหนื่อย และการขอความช่วยเหลือโดยไม่รู้สึกผิดทุกการกระทำเหล่านี้เหมือนการบอกตัวเองซ้ำๆว่าเธอสมควรได้รับความเอาใจใส่ เมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บปวดเริ่มเปลี่ยนรูปทรงจากก้อนหนักที่กดทับกลายเป็นพลังที่ค่อยๆขยับได้เธอเริ่มมองเห็นว่าประสบการณ์ของเธอมีคุณค่าไม่ใช่เพราะมันน่าสงสาร แต่เพราะมันให้ความเข้าใจลึกซึ้งต่อความทุกข์ของผู้อื่นเธอรับฟังคนอื่นได้ดีขึ้นไม่รีบให้คำแนะนำไม่ลดทอนความรู้สึก และไม่บังคับให้ใครต้องเข้มแข็งก่อนเวลาความเจ็บปวดของเธอกลายเป็นภาษาที่ทำให้เธอสื่อสารด้วยความเห็นอกเห็นใจ การเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังไม่ได้หมายถึงการต้องยิ่งใหญ่หรือสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนแต่หมายถึงการเลือกใช้เสียงของตัวเองในแบบที่ซื่อสัตย์เธอเลือกพูดเมื่อพร้อมเลือกเงียบเมื่อจำเป็น และเลือกขอบเขตที่ปกป้องใจของเธอเธอไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจเพราะการเยียวยาสอนให้รู้ว่าความเข้าใจจากตัวเองสำคัญกว่าเสียงยอมรับจากภายนอกในบางวันความทรงจำยังกลับมาอย่างไม่คาดคิดเธออาจรู้สึกถอยหลังเหนื่อยล้า หรือสงสัยว่าความพยายามทั้งหมดคุ้มค่าหรือไม่แต่แทนที่จะโทษตัวเองเธอเรียนรู้ที่จะรับรู้ และอยู่กับมันโดยไม่ตื่นตระหนกการเยียวยาไม่ได้ลบวันที่ยากแต่ทำให้วันที่ยากไม่กำหนดคุณค่าของทั้งชีวิตเธอให้เวลาตัวเองมากขึ้นและยอมรับว่าการพักไม่ใช่การถอยการให้อภัยตัวเองยังเปิดพื้นที่ให้ความหวังรูปแบบใหม่ความหวังที่ไม่ผูกกับการลืมอดีตแต่ผูกกับการสร้างอนาคตที่ปลอดภัยกว่าเธอเริ่มเลือกความสัมพันธ์ที่เคารพขอบเขตเลือกสภาพแวดล้อมที่รับฟัง และเลือกงานหรือกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกมีความหมายการตัดสินใจเหล่านี้อาจเล็กในสายตาคนอื่นแต่สำหรับเธอมันคือการทวงคืนอำนาจเหนือชีวิตทีละนิดเมื่อมองย้อนกลับไปเธอไม่เห็นตัวเองเป็นเพียงเหยื่อหรือผู้รอดชีวิตแต่เป็นคนธรรมดาที่ผ่านประสบการณ์ยากลำบากและยังคงเรียนรู้การเยียวยาการให้อภัยตัวเองและการแปลความเจ็บปวดเป็นพลังจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นการเดินทางที่ดำเนินต่อไปในทุกวันด้วยความตั้งใจที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกเคารพจังหวะของตัวเองและใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ปล่อยให้ความเงียบกำหนดทิศทางอีกต่อไป